สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับวันนี้พบกับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับ ครับผมวันนี้ที่พามาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อีหยังนี่ ข่อยก็ว่ามันเป็นอีหยังนะตะปุ่มตะปุ่มอยู่เดี๋ยวจะ นี่ เจ้าว่าอีหยังกะ เอาให้ทายเอาเบิ่งนะเห็นบ่เห็นฟางบ่ เห็นฟางบ่ นั่น <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งมากลับมาต้นเก่า นี่ อีหยัง เห็นบักนัดบ่สับปะรด สับปะรดเพิ่นเอาฟางมาปกไว้ โอ้โอ้ สับปะรดนะพี่น้องนะครับ <coughs> บักนัดนะครับอยู่นี่ตากแดดนะครับโอ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาขาขา โอ้ย นี่พี่น้อง มา ใหญ่แล้วอันนี้ไม่ได้ ปลูกไว้ขายนะครับปลูกไว้นิดๆน้อยๆพอได้มีนะครับ สับปะรด พิกัดอยู่บ้านดงชนีไพนะครับ อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตำบลคลองน้ำไหลนะพี่น้องนะ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ไปใส่บ่ได้นะครับ ไปใส่บ่ได้ได้เดี๋ยว อันตราย อยู่แต่กับบ้านนะครับ โชคดีอยู่นี่มันโล่งนะพี่น้องมัน อันนี้ก็เป็นต้นอหย่างเนี่ย ต้นมะนาว มีรังนกพร้อมเห็นบ่ เห็นบ่นะ ได้ยินเสียง มันห้องอยู่เนี่ย จะพาไปเบิ่งมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับต้นน้อยๆนะครับแต่ก็เริ่มมี ลูกมีหน่วยแล้ว นี่ โอ้ยโดน มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับแล้วก็มีต้น เนี่ยแก้วมังกรนะครับพี่น้องมีอ้อยนะครับพี่น้องนะ มีชะอม เห็นปะ จะถ่ายให้เบิ่งเข้าไปในบ้านนะครับนั่นเป็นบ้านพ่อนะครับ คอกงัวนะครับ อันนี้เป็นหญ้าที่ปลูกไว้ เอาไว้ให้งัวนะครับอันนี้เพิ่นเกี่ยวให้ งัวไปแล้วไม่ได้เกี่ยวดอกเนี่ยลักษณะเล็มๆจังซี่น่าสิปล่อยงัวออกมาแล้ว ฮ้อนนะพี่น้องนะ แดดดี พาเบิ่งงัว ครับพาเบิ่งงัวอีกแล้ว นี่งัวน้อยนะครับ บ่แม่นงัวเฮานะครับ งัวพ่อกับงัวน้องสาวนะครับ <laughs> งัวเจ้าของบ่มี ตะกี้เคยให้ลาวเลี้ยงอยู่ แต่บ่ละ นี่ๆ งัว เบิ่งเพิ่นไปเกี่ยวหญ้ามานะครับ ว่าจะไปซอยเกี่ยวกับ นี่ หญ้านี่มันเป็น นี่เพิ่นเกี่ยวมา หญ้านี่มัน เขาฉีดยาครับ แยกออก ใบมันแห้งแล้วตายแล้วเนี่ย แล้วเพิ่นได้ไปเกี่ยวใหม่ครับ กะว่าสิมาโกยขี้งัวออกนะครับ โกยขี้งัวใส่ถุง เนี่ย สิใส่ถุงแบบนี้ ลืมไปว่าฝนมันตกพี่น้องเอ้ย เละตุ้มเป๊ะเลย โกยบ่ได้นะพี่น้องนะ นะครับมาเบิ่ง เนี่ย มันได้น้ำนะพี่น้องนะ พอถืกน้ำปั๊บมันก็เลยชุ่มชื่นขึ้นมาครับ นี่ๆๆ อันนี้เป็นกกมะพร้าว ตะกี้มันเป็นต้นมะพร้าวนะ มันล้มแล้ว มีผัก ปลูกผักไว้ให้กิน อันนี้เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นสับปะรดบ่ มันยังน้อยๆ อยู่ สับปะรด แม่นหยังนี่ มาเบิ่ง พี่น้องว่าหยังนี่ ลูกหยังวะ ลูกละมุดบ่ ลูกละมุดเลยไหม เห็นไหม เห็นบ่ แต่ว่ามันบ่ หน่วยบ่งามหรอก นี่ นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เห็นบ่พี่น้อง นะ มีฮอดรังนก นี่ ดกขนาด เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหม โอ้ ดก คือดกคักแท้ เห็นบ่ เห็นไหม จริงๆ อะ อยู่บ้านเนี่ย มันบ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง บ้านเฮาเองมันแบบ โอ๊ย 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 มันเป็นพื้นที่โล่งนะ มันไม่ได้พื้นที่ปิดนะพี่น้องนะ ถืกแดดถืกหยังมันก็นั่น แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปเข้าใกล้ผู้ใดนะครับ นี่จักโมงแล้ว 8 9 โมงแล้ว ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยครับ นอนแยกนะครับพี่น้องนะ แยกกับพื้นเลย เดี๋ยวว่าสิย่างไปเบิ่งในสวนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้นะพี่น้องเนาะ มันเป็นหยัง ต้นอันนี้มันคือเป็นใบแดงๆ จั่งซี้ มันถืกอิหยังนะนี่ อู้ นี่ๆๆๆ พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ คือไหม้ ใบคือไหม้เบิดวะ นี่ อันนี้มันไหม้จริงอันนี้เนาะ เห็นบ่พี่น้องเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ ไหม้เนาะ นี่ไหม เดี๋ยวใบหนึ่งนี่ เห็นบ่ มันไหม้นี่เนาะ เออ เป็นหยัง นี่ อันนี้มันได้ฝนแล้ว มันก็เลยเขียวขจีแล้ว โอ้ มาเบิ่งมะม่วงพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ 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 อยู่บ้านพ่อ อยู่บ้านพ่อ เห็นบ่ เต็มเลย มะม่วง เห็นบ่ นี่มะม่วง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ อันนี้อีก เห็นบ่ มีมะม่วง เห็นต้นน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ มะม่วงมันได้เก็บกินอันนี้นะ อันนี้ต้นขนุนต้นเก่า ต้นที่เคยพามา พาพี่พาน้องมาถ่ายแต่แรก พู้นน่ะ ดก บ่ ต้นก็บ่ใหญ่ดอก มีหลายหน่วยอยู่นะ เห็นไหม โอ้ แต่หน่วยใหญ่เพิ่นเอาไปแล้วนะ หน่วยใหญ่ที่ถ่ายรอบนั้นน่ะ เพิ่นเอาไปแล้ว ตัดไปแล้ว ตะกี้อยู่แถวๆ นี้ล่ะ พุ้น ทางพุ้นเป็นร่องน้ำ ข้อยยังบ่ทันได้ไป ยังบ่ทันได้ไปเลย อ่ะ ย่างกลับ เขียวเลยพี่น้อง ฝนตก อยู่บ้านฝนมันตก อยู่นี่ฝนตก ไปเฝ้ามะปรางมาจักเดือนแล้วนี่ หลายเดือนแล้วนะ หลายเดือนแล้ว ตั้งแต่เดือนใดนะ กุมภาบ่ เอ้ย บ่ กุมภา กุมภา ส่งตัวไป ไปกรุงเทพ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ให้เยี่ยมแล้วนะครับบ่ให้เยี่ยมบ่ให้ญาติผู้ใดเยี่ยมเลย แยกผู้ป่วยออกเลยนะครับ นี่ก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะครับ ตอนแรกว่าจะไปอยู่นำน้องสาวอยู่นำน้าอยู่บ่ได้นะครับ ทางนั้นเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ก็เลยต้องกลับบ้าน บ้านเรา มันบ่ได้ หลายคือจั่งหั้นเนี่ยอยู่บ้านนอกเรา ชนบทบ้านนอกเราเนาะเป็นจั่งใด แบบว่า มันบ่ได้น่ากลัวคือจั่งอยู่ในเมืองเนาะ เนี่ย บ่ได้น่ากลัว บ่ได้เป็นตาย้านปานใด แต่เรามาเราก็ต้อง มากักตัวหลีกลี้หนีหายไปจากผู้คนจักหน่อยแหน่ บางทีเราก็ย้านบางทีเราบ่รู้นะเนาะ มันอาจจะเป็นการฟักตัวเราก็บ่รู้เราก็เลยบ่เข้าใกล้ผู้ใดดีกว่า เราก็บ่ได้คลุกคลีกับผู้ใดมาฮอดก็ ปิดห้องอยู่ต่างหากเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็ต้องแยกนะพี่น้องนะ อ่ะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมาอยู่บ้านมันสิได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยเปื่อยอยู่ดอก <laughs> เฮ็ดคลิปไปเรื่อยเปื่อยนะ สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสน บ่ได้ไปหาน้องมะปราง อีกโดนเติบอยู่นะครับอันนี้ตอนนี้เพิ่นอยู่กับ หมอกับ พยาบาลแล้วก็มีผู้ช่วยอยู่ เพิ่นดูแลดีอยู่นะครับก็เลยบ่ค่อยห่วงปานใด มันมืดเนาะ มัน ไปไสบ่ได้นี่มันก็ระดับหนึ่งเนาะ <laughs> เหงาเนาะ อ่ะเอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ